สงครามฝ่ายวิญญาณ การต่อสู้ที่มองไม่เห็น ทุกเช้าที่คุณลืมตาตื่นขึ้น สงครามหนึ่งก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่สงครามนี้ไม่ใช่สงครามที่คุณเห็นด้วยตา ไม่ใช่สงครามของดาบหรือปืน แต่เป็นสงครามฝ่ายวิญญาณ เป็นการต่อสู้ระหว่างความสว่างและความมืด ระหว่างความจริงของพระเจ้าและคำลวงของมาร ทุกคำที่คุณพูด ทุกความคิดที่คุณเชื่อ ทุกการตัดสินใจในแต่ละวัน คือสนามรบที่มารพยายามเข้าครอบครอง บางครั้งเรารู้สึกเหนื่อยโดยไม่รู้สาเหตุ เรารู้สึกหมดแรง กลัว อ้างว้าง หรือสับสน แต่นั่นไม่ใช่แค่ความรู้สึกธรรมดา แต่มันคือการโจมตีฝ่ายวิญญาณ ศัตรูของเรารู้ว่าถ้ามันชนะจิตใจของคุณ มันก็จะชนะชีวิตของคุณ แต่นี่คือข่าวดี พระเจ้าทรงรู้ว่าคุณต้องต่อสู้ และพระองค์ได้เตรียมอาวุธฝ่ายสวรรค์ไว้ให้คุณแล้ว พระองค์ไม่ได้เรียกคุณให้หนี แต่เรียกคุณให้ยืนหยัด ไม่ใช่ด้วยกำลังของตัวเอง แต่ด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า และเพื่อให้คุณยืนหยัดได้ พระองค์จึงประทาน เสื้อเกราะของพระเจ้า พระคำของพระเจ้ากล่าวว่า จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อท่านจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับกลอุบายของมารได้ คืนนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่าเกราะแต่ละชิ้นหมายถึงอะไร และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้เรียนรู้วิธีสวมมันจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน อย่าเพียงแค่ฟัง แต่ให้เปิดใจ ถ้าช่องนี้ยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคุณ กดติดตามเดี๋ยวนี้ เปิดกระดิ่ง และช่วยแชร์ให้เพื่อนๆ นี่คือพื้นที่สำหรับคนที่เข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เกิดขึ้นห่างจากสปอตไลท์ในสนามรบของชีวิตจริง เพราะสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนี้ไม่ใช่เรื่องสัญลักษณ์ แต่คือความจริงฝ่ายวิญญาณที่จะทำให้คุณมีชัยชนะ คืนนี้พระเจ้ากำลังเรียกคุณ ไม่ใช่ให้เป็นเหยื่อ แต่ให้เป็นนักรบของพระองค์ และสงครามนี้ไม่ใช่ของคุณ แต่มันคือสงครามของพระเจ้า การรู้จักศัตรูของคุณ ก่อนที่คุณจะต่อสู้ได้อย่างมีชัย คุณต้องเข้าใจก่อนว่าศัตรูของคุณคือใคร เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับพวกภูตผีที่ครอบครอง พวกเจ้าอำนาจ พวกผู้ครองพิภพในความมืดนี้ และต่อสู้กับพวกวิญญาณชั่วในสถานฟ้าอากาศ นี่คือสิ่งที่เรามักลืม เราคิดว่าเรากำลังสู้กับคน กับเจ้านาย กับครอบครัว กับตัวเอง แต่แท้ที่แล้วมันคือแรงผลักดันฝ่ายมืดที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านั้น มารไม่ปรากฏตัวพร้อมเขาและหาง แต่มันมาในรูปแบบของความคิด มันมากับความกลัว มันมากับคำโกหกที่กระซิบว่า เจ้าทำไม่ได้ พระเจ้าไม่รักเจ้าแล้ว ชีวิตเจ้ามันพังเกินไปแล้ว และถ้าเรายอมเชื่อคำเหล่านั้น เราก็จะถูกมันพันธนาการโดยที่ไม่รู้ตัว มารไม่กลัวความสามารถของคุณ แต่มันกลัวความเชื่อของคุณ เพราะเมื่อคุณเชื่อในพระเจ้าไม่มีอะไรหยุดคุณได้ พระคัมภีร์บอกว่ามารมาเพื่อขโมย ฆ่าและทำลาย แต่องค์พระเยซูตรัสว่าเรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ นี่คือภาพของสงครามฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง สงครามระหว่างความพินาศและชีวิตนิรันดร์
ยืนหยัดในฤทธิอำนาจของพระเจ้า และเพราะสงครามนี้เป็นฝ่ายวิญญาณ คุณไม่สามารถต่อสู้ด้วยกำลังของตนเองได้ คุณไม่สามารถใช้เหตุผลต่อสู้กับปีศาจ คุณไม่สามารถใช้กำลังของร่างกายเพื่อชนะความมืด คุณต้องใช้อาวุธฝ่ายวิญญาณที่มาจากพระเจ้า นั่นคือเหตุผลที่เปาโลกล่าว เพราะฉะนั้นจงรับเอาเครื่องอาวุธทั้งสุดของพระเจ้าไว้ เพื่อว่าเมื่อวันอันชั่วร้ายมาถึง ท่านจะสามารถยืนหยัดอยู่ได้ และเมื่อทำทุกอย่างแล้ว ท่านจะยังยืนหยัดอยู่ได้ คำว่ายืนหยัดนี้สำคัญมาก ไม่ได้หมายถึงยืนนิ่งเฉย แต่หมายถึงการยืนด้วยความเชื่อ และความมั่นคงในพระเจ้า เพราะเมื่อคุณยืนอยู่บนความจริงของพระคำ ไม่มีพายุใดจะพัดคุณล้มได้ และไม่มีมารตนใดจะทำลายคุณได้ ลูกของพระเจ้าเอ๋ย พระเจ้าทรงเห็นทุกสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ และพระองค์รู้ดีว่าคุณกำลังต่อสู้อยู่กับอะไร บางครั้งคุณอาจร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าทุกอย่างถาโถมเข้ามาในเวลาเดียวกัน แต่จงจำไว้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว พระเจ้าทรงสู้เคียงข้างคุณอยู่ทุกลมหายใจ ดังนั้น ก่อนที่เราจะเรียนรู้การสวมเกราะแต่ละชิ้น ขอให้คุณหยุดสักครู่ แล้วพูดกับพระองค์เงียบๆว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้ารู้ว่านี่คือสงครามฝ่ายวิญญาณ โปรดเสริมกำลังให้ข้าพเจ้ายืนหยัดได้ในพระนามของพระเยซู
ตอนนี้ขอให้คนหลับตาสักครู่ และพูดกับพระองค์เงียบๆว่า ข้าแต่พระเจ้า โปรดคาดเข็มขัดแห่งความจริงรอบเอวของข้าพระเจ้า ให้ข้าพระเจ้าไม่หวั่นไหวต่อคำลวงของมาร แต่ยึดมั่นในความจริงของพระองค์ตลอดวัน เพราะเมื่อคุณยึดมั่นในความจริง ไม่มีคำโกหกใดสามารถมัดคุณได้อีกต่อไป การสร้างเนื้อหาที่สะท้อนกับการเดินทางที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ ถ้าคุณกำลังติดตามข้อความนี้มาถึงตรงนี้ ฝากคอมเมนต์ว่า ฉันรับเอาเครื่องอาวุธทั้งชุดของพระเจ้าไว้ เราจะก้าวต่อไปด้วยกัน เพราะเนื้อหานี้ไม่ได้สำหรับทุกคน แต่สำหรับคนที่จำเส้นทางของตัวเองได้ในคำพูดเหล่านี้ สอง เกราะอกแห่งความชอบธรรม เมื่อความจริงของพระเจ้าอยู่ในหัวใจของคุณ คุณก็พร้อมที่จะสวมเกราะอกแห่งความชอบธรรม เพื่อปกป้องหัวใจจากทุกการโจมตีของศัตรู ในสมัยโรมันเกราะอกคือสิ่งที่ปกป้องอวัยวะสำคัญที่สุดคือหัวใจ เพราะหากหัวใจถูกโจมตี ไม่ว่าจะเป็นทหารที่แข็งแกร่งเพียงใด เขาก็ไม่อาจยืนอยู่ได้ ในสงครามฝ่ายวิญญาณศัตรูพยายามเล็งตรงหัวใจของคุณ มันใช้ความรู้สึกผิด ความละอายและการกล่าวโทษ เพื่อทำให้คุณหมดแรงในการเดินกับพระเจ้า มันจะกระซิบว่า เจ้าทำผิดมากเกินไปแล้ว พระเจ้าไม่มีวันอภัยเจ้า เจ้าสมควรถูกลงโทษ แต่เมื่อคุณสวมเกราะอกแห่งความชอบธรรม เสียงเหล่านั้นจะไม่มีอำนาจเหนือตัวคุณอีกต่อไป เพราะความชอบธรรมที่เรามีนั้นไม่ได้มาจากความดีของเรา แต่มาจากพระเยซูคริสต์ผู้สิ้นพระชนแทนเรา พระองค์ทรงทำให้เราผู้ไม่รู้จักบาปได้เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์ เมื่อพระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน พระองค์ได้มอบความชอบธรรมของพระองค์ให้เรา และนำบาปของเราไปไว้ที่พระองค์ ดังนั้นเมื่อพระเจ้ามองคุณในวันนี้ พระองค์ไม่ได้เห็นคนบาปที่ล้มเหลว แต่เห็นบุตรที่ถูกชำระแล้วด้วยพระโลหิตของพระบุตร นี่แหละคือพลังของเกราะอกแห่งความชอบธรรม มันคือการประกาศต่อศัตรูว่า ข้าพระเจ้าชอบธรรมแล้วในพระคริสต์ ไม่มีคำพิพากษาลงโทษใดๆสำหรับคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ ไม่สำคัญว่าคุณจะเคยล้มมากี่ครั้ง สิ่งสำคัญคือคุณลุกขึ้นด้วยหัวใจที่ได้รับการยกโทษแล้ว ศัตรูจะพยายามใช้ความรู้สึกผิดเป็นอาวุธแทงใจคุณ แต่คุณมีทางเลือก จะฟังเสียงมัน หรือจะฟังเสียงของพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่า เพราะเราจะแสดงความเมตตาต่อความชั่วของพวกเขา และจะไม่จดจำบาปของพวกเขาอีกต่อไป ลูกของพระเจ้าเอ๋ย อย่าปล่อยให้มารขโมยความมั่นใจในพระเจ้าของคุณ อย่าเดินด้วยหัวใจที่แบกความละอาย แต่จงเดินด้วยหัวใจที่ถูกปกคลุมด้วยความชอบธรรมของพระคริสต์ เพราะเมื่อหัวใจของคุณได้รับการปกป้องด้วยความชอบธรรมแล้ว ไม่มีลูกศรใดของศัตรูจะทำร้ายคุณได้ สาม รองเท้าแห่งสันติสุข ในสงครามยุคโรมัน รองเท้าทหารมีหนามเหล็กใต้พื้น เพื่อให้ยืนมั่นในสนามรบ และสามารถเดินได้ไกลโดยไม่ล้ม เช่นเดียวกับในสงครามฝ่ายวิญญาณ คุณต้องการรองเท้าแห่งสันติสุข เพื่อยืนมั่นและเดินไปข้างหน้าโดยไม่ถูกความกลัวหยุดไว้ และให้เอาความพร้อมแห่งข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข มาสวมเป็นรองเท้าสำหรับเท้าของท่าน พระเจ้าไม่ได้เรียกให้คุณอยู่เฉยๆ แต่เรียกให้คุณก้าวออกไปเพื่อนำข่าวดีของพระองค์ไปยังผู้คน เมื่อคุณสวมรองเท้าแห่งสันติสุข คุณจะไม่เดินด้วยความกลัว แต่เดินด้วยความมั่นใจในพระเจ้า ไม่ว่าคุณจะเดินเข้าสู่ที่ทำงาน โรงเรียน บ้านของครอบครัว หรือสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย คุณยังคงสามารถนำสันติสุขของพระคริสต์เข้าไปได้ เพราะสันติสุขที่คุณมีไม่ได้มาจากสิ่งรอบตัว แต่มาจากพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ภายในใจคุณ ในโลกที่เต็มไปด้วยความกลัว ในยุคที่ข่าวร้ายอยู่รอบด้าน พระเจ้าทรงเรียกให้คุณเป็นผู้นำข่าวดี คุณอาจไม่ต้องยืนเทศบนเวที แต่ทุกครั้งที่คุณให้อภัย ยิ้มในความเมตตา หรือยืนมั่นในความเชื่อ คุณกำลังประกาศข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขอยู่แล้ว อย่าให้ความกลัวหยุดคุณไว้ อย่าให้เสียงในใจพูดว่าฉันไม่คู่ควร หรือฉันไม่เก่งพอ เพราะสันติสุขของพระเจ้าจะทำให้คุณยืนหยัดแม้ในวันที่พื้นดินสั่นคลอน และสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจทั้งสิ้น จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ดังนั้น ทุกเช้าที่คุณลุกขึ้น ก่อนจะออกจากบ้านจงสวมรองเท้าแห่งสันติสุข และพูดกับพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ไม่ว่าข้าจะไปที่ใด ขอให้ข้าเป็นผู้นำสันติสุขของพระองค์ไป ให้ข้าก้าวเดินในความมั่นใจไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด เพราะเมื่อคุณเดินในสันติสุขของพระคริสต์ ไม่มีสนามรบใดที่คุณจะต้องกลัวอีกต่อไป พระองค์จะนำทางคุณในทุกย่างก้าว และสันติสุขของพระองค์จะเป็นรอยเท้าที่คุณทิ้งไว้ในโลกนี้ สี่ โล่แห่งความเชื่อ ในสงครามฝ่ายวิญญาณ ศัตรูจะไม่หยุดปล่อยลูกศรไฟใส่คุณ มันอาจมาในรูปของความสงสัย ความกลัว ความวิตกกังวล หรือความสิ้นหวัง แต่พระคำของพระเจ้ากล่าวว่า และจงเอาความเชื่อเป็นโล่ โดยโล่นั้นท่านจะสามารถดับลูกศรไฟของมารได้ทั้งหมด โล่แห่งความเชื่อไม่ใช่โล่เล็กๆสำหรับประดับ แต่เป็นเกราะป้องกันขนาดใหญ่ที่ทหารใช้เพื่อป้องกันทั้งตัว และยังสามารถใช้ป้องกันเพื่อนข้างๆได้ด้วย ในกองทัพโรมัน เมื่อทหารยกโล่ขึ้นพร้อมกัน มันจะกลายเป็นกำแพงแห่งโล่ที่ไม่มีลูกศรใดเจาะทะลุได้ เช่นเดียวกัน เมื่อคริสเตียนยืนรวมกันในความเชื่อ ไม่มีอำนาจใดของความมืดจะทำลายพวกเขาได้ แต่โล่แห่งความเชื่อจะไม่มีพลัง ถ้าคุณไม่ยกมันขึ้น หลายคนมีความเชื่อแต่ปล่อยให้มันวางอยู่ข้างๆ คุณอาจเชื่อว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์ แต่ถ้าคุณไม่ยกความเชื่อนั้นขึ้น ในวันที่ลูกศรของความกลัวมาถึง คุณจะไม่มีอะไรป้องกันเลย การยกโล่แห่งความเชื่อ หมายถึงการเลือกเชื่อในพระสัญญามากกว่าความรู้สึก การเลือกไว้วางใจในพระเจ้าแม้เมื่อยังไม่เห็นทางออก เพราะเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยสิ่งที่มองเห็น ลูกของพระเจ้าเอ๋ย อย่าปล่อยให้มารขโมยความเชื่อของคุณ เมื่อความกลัวพูดว่า เจ้าไม่มีทางรอด ให้คุณยกโล่ขึ้นและพูดว่า ข้าพเจ้าวางใจในพระเจ้า เมื่อความสงสัยพูดว่า พระเจ้าคงไม่อยู่ตรงนี้ ให้คุณยกโล่ขึ้นและพูดว่า พระองค์ไม่เคยละทิ้งข้าพเจ้า เมื่อโลกบอกว่าเจ้าทำไม่ได้ ให้คุณยกโล่ขึ้นและประกาศว่า ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ในทุกเช้าก่อนคุณก้าวออกไป จงยกโล่แห่งความเชื่อขึ้นและอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ไม่ว่าข้าจะไปที่ใด ขอให้ข้าเป็นผู้นำสันติสุขของพระองค์ไป ให้ข้าก้าวเดินในความมั่นใจไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด เพราะเมื่อคุณเดินในสันติสุขของพระคริสต์ ไม่มีสนามรบใดที่คุณจะต้องกลัวอีกต่อไป พระองค์จะนำทางคุณในทุกย่างก้าว และสันติสุขของพระองค์จะเป็นรอยเท้าที่คุณทิ้งไว้ในโลกนี้ ห้า หมวกเหล็กแห่งความรอด ในสงครามส่วนที่ต้องปกป้องมากที่สุดคือศีรษะ เพราะถ้าศีรษะถูกโจมตี ร่างกายทั้งร่างก็จะล้มลง เช่นเดียวกันในสงครามฝ่ายวิญญาณ ศัตรูรู้ดีว่าถ้ามันสามารถโจมตีความคิดของคุณได้ มันก็จะควบคุมชีวิตของคุณได้ทั้งหมด นั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าทรงประทาน หมวกเหล็กแห่งความรอดให้คุณ ศัตรูจะพยายามบอกคุณว่าเจ้ายังเป็นคนเดิม เจ้าล้มเหลวอีกแล้ว เจ้าคงไม่คู่ควรกับพระเจ้า แต่นั่นคือคำโกหก เพราะพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่า ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่แล้ว หมวกเหล็กแห่งความรอดคือการระลึกทุกวันว่าคุณได้รับการช่วยให้รอดแล้ว ว่าคุณได้รับการยกโทษแล้ว ว่าคุณมีชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์ มันคือความมั่นใจในความรอดที่ป้องกันไม่ให้มารเข้ามาโจมตี ด้วยความสงสัยหรือความกลัว นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องสวมหมวกเหล็กแห่งความรอดทุกวัน เพื่อเตือนใจตัวเองว่าเราเป็นของพระเจ้า พระองค์ทรงไถ่เราไว้แล้วด้วยพระโลหิตของพระคริสต์ เพราะข้าพเจ้ามั่นใจว่าก็จะไม่สามารถพรากเราไปจากความรักของพระเจ้า ซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ เมื่อหมวกแห่งความรอดอยู่บนศีรษะของคุณ ความคิดของคุณจะไม่ถูกคำโกหกครอบงำอีกต่อไป คุณจะคิดด้วยสติแห่งพระคริสต์และมองเห็นตัวเองในแบบที่พระเจ้าทรงเห็น สำหรับคนที่ติดตามการเดินทางนี้จนตอนนี้ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว มีคนอื่นที่เดินเส้นทางที่คล้ายกัน คนอื่นที่ถูกหลอมเหมือนกับคุณ คนอื่นที่แบกเครื่องหมายเดียวกันของคนที่รอดจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และช่องนี้มีอยู่เพื่อคุณ เพื่อผู้ถูกเลือกที่รู้จักตัวเองในคำเหล่านี้ ถ้าคุณต้องการสนับสนุนเราในการทำคลิปการตื่นรู้นี้ คุณสามารถกดซื้อสติ๊กเกอร์ซูเปอร์และของขวัญส่งสนับสนุนเราได้ ลองพิจารณาเพื่อเป็นกำลังใจในเส้นทางไปด้วยกัน
หก ดาบแห่งพระวิญญาณ ในสงครามไม่มีนักรบคนใดออกศึกโดยไม่มีอาวุธ คุณอาจสวมเสื้อเกราะครบทุกชิ้น แต่ถ้าไม่มีดาบคุณก็ไม่มีทางชนะ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า และจงถือดาบแห่งพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า ดาบเล่มนี้ไม่ใช่อาวุธของเนื้อหนัง แต่มันคือฤทธิ์อำนาจฝ่ายวิญญาณ ที่สามารถตัดผ่านคำโกหกทุกอย่างของศัตรู เมื่อพระเยซูถูกมารทดลองในถิ่นทุรกันดาร พระองค์ตอบด้วยพระวจนะทุกครั้ง มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า พระองค์ชนะศัตรูด้วยพระวจนะ และวันนี้พระองค์ก็ประทานดาบเล่มเดียวกันให้คุณ ทุกครั้งที่คุณพูดพระวจนะออกมา
ด้วยความเชื่อ คุณกำลังยกดาบแห่งพระวิญญาณขึ้นในมือ เมื่อมารพูดว่าเจ้าจะล้มเหลวแน่ จงตอบกลับว่า ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ โดยพระคริสต์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า เมื่อมันบอกว่าเจ้าจะไม่มีวันรอด จงยกดาบขึ้นและตอบว่า ข้าพเจ้าได้รับความรอดโดยพระคุณผ่านทางความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยการกระทำของตนเอง จำไว้ นี่คืออาวุธที่มารกลัว เพราะพระวจนะของพระเจ้าคือความจริง และความจริงจะปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้ามีชีวิต และทรงพลานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งจิตวิญญาณและจิตใจ สามารถวินิจฉัยความคิดและความตั้งใจของใจมนุษย์ อย่ากลัวศัตรู เพราะคุณไม่ได้สู้ด้วยกำลังของตนเอง แต่สู้ด้วยพระวจนะของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระองค์อยู่ในคุณ เมื่อคุณพูดพระวจนะ คุณไม่ได้พูดคนเดียว แต่พระเจ้าพูดผ่านคุณ บทสรุป และเมื่อคุณสวมเกราะของพระเจ้าครบทุกชิ้น เมื่อคุณยืนหยัดด้วยความเชื่อ และถือดาบแห่งพระวิญญาณไว้ในมือ คุณจะไม่ใช่แค่ผู้รอด แต่คุณจะเป็นนักรบแห่งพระเจ้า สงครามฝ่ายวิญญาณอาจยังไม่จบ แต่วิญญาณของคุณได้ประกาศชัยชนะแล้วในพระคริสต์ จงสวมเกราะทุกวัน จงยืนหยัดในความจริง และจงถือดาบแห่งพระวิญญาณไว้เสมอ เพราะสุดท้ายนี้ชัยชนะเป็นของพระเจ้า และคุณเป็นของพระเจ้าครับ